สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับเทคโนโลยีการจัดการท่อนพันธุ์มันสำปะหลังสะอาดค่ะ
การใช้ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังสะอาดและมีคุณภาพ ทำให้มันสำปะหลังมีเปอร์เซ็นต์ความงอกสูง งอกเร็ว และมีการเจริญเติบโตแข่งกับวัชพืชได้ดี คุมพื้นที่ได้เร็ว หากใช้ท่อนพันธุ์ที่ไม่มีคุณภาพ เมื่อนำไปปลูก จะทำให้เปอร์เซ็นต์ความงอกต่ำ เจริญเติบโตแข่งขันกับวัชพืชได้ช้า เกิดการระบาดของโรคและแมลงที่ติดมากับท่อนพันธุ์ได้ง่าย การจัดการท่อนพันธุ์จึงเป็นสิ่งสำคัญลำดับต้นๆ ที่จะทำให้การปลูกมันสำปะหลังของเกษตรกร ประสบความสำเร็จให้ผลผลิตและคุณภาพสูง ซึ่งมีเทคนิคในการเตรียมท่อนพันธุ์มันสำปะหลังดังนี้ค่ะ 1. ใช้พันธุ์ที่มีความทนทานต่อโรคใบด่างมันสำปะหลัง ได้แก่ พันธุ์ระยอง 72 เกษตรศาสตร์ 50 ห้วยบง 60 หรือพันธุ์ทนทานในพื้นที่ และไม่ควรใช้พันธุ์ที่อ่อนแอต่อการเกิดโรค เช่น สายพันธุ์ 89 2. ใช้ท่อนพันธุ์จากต้นแม่ที่ใหม่สด มีอายุระหว่าง 8-14 เดือน และไม่พบการเข้าทำลายของศัตรูพืช 3. เลือกใช้ต้นพันธุ์ที่มีความแข็งแรง ควรมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 2 เซนติเมตรขึ้นไป ถ้าต้นพันธุ์มีขนาดเล็กเกินไป จะให้ท่อนพันธุ์ที่อ่อนแอ สูญเสียน้ำได้ง่าย อัตราการงอกต่ำ และไม่ทนต่อสภาพแวดล้อมที่แปรปรวน 4. จำนวนตาและความยาวของท่อนพันธุ์ที่เหมาะสมในการปลูก ควรมีจำนวนตาตั้งแต่ 5-7 ตา หรือมีความยาวประมาณ 15-20 เซนติเมตร 5. ในการปลูกมันสำปะหลัง ควรใช้ท่อนพันธุ์ที่ใหม่และสด มีอายุการเก็บรักษาสั้นที่สุด หรือไม่ควรเกิน 1-2 สัปดาห์ เนื่องจากความงอกและความแข็งแรงของท่อนพันธุ์จะลดลง อย่างไรก็ตาม อายุเก็บรักษาท่อนพันธุ์ของมันสำปะหลัง จะแตกต่างกันขึ้นกับพันธุ์และความสมบูรณ์ของท่อนพันธุ์ 6. ต้นพันธุ์มันสำปะหลังที่จะใช้เป็นท่อนพันธุ์ ต้องไม่มีโรคและแมลงศัตรูสำคัญติดมา โดยเฉพาะโรคใบด่างมันสำปะหลังและเพลี้ยแป้ง ซึ่งเป็นศัตรูสำคัญที่พบติดมากับท่อนพันธุ์ จึงควรแช่ท่อนพันธุ์เป็นเวลา 5-10 นาทีก่อนนำไปปลูก ด้วยสารเคมีที่กรมวิชาการเกษตรแนะนำได้แก่ ไทอะมิโทแซม 25% WG อัตรา 4 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร อิมิดาโคลพริด 70% WG อัตรา 4 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร หรือไดโนทีฟูแลน 10% WP อัตรา 40 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร 7. หากจำเป็นต้องเก็บรักษาต้นพันธุ์เพื่อรอการปลูก ควรเก็บโดยมัดรวมกันเป็นมัดๆ วางตั้งตรงใต้ร่มเงาต้นไม้ หรือใต้อาคาร พรวนดินบริเวณที่จะวางต้นพันธุ์ก่อนที่จะนำมัดท่อนพันธุ์ไปวางเรียงตั้งไว้ และรักษาความชื้นของดินโดยรดน้ำเป็นครั้งคราว เพื่อชะลอการเสื่อมของท่อนพันธุ์ ทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วคือคำแนะนำจากกรมวิชาการเกษตรสำหรับการผลิตท่อนพันธุ์มันสำปะหลังสะอาดค่ะ หากท่านมีข้อสงสัยสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ